ดีครับ วันนี้จะมาทำการสาธิต Patient Packaging สำหรับป้องกัน Spinal Complication นะครับ หลังจาก scene safe นะครับ ก็ให้ผู้ป่วยผู้ช่วยคนที่หนึ่งนะครับทำ Manual Inline ครับ ครับ โดยใช้ นิ้วโป้งนะครับ วางเหนือคิ้วนะครับมีจุดเหนือโหนกแก้มแล้วก็ใต้หลังหูนะครับ แนว neutral position ก็คือตั้งแต่tragus มาถึง clavicle นะครับ แนวด้านบนก็คือแนวจมูกลงมา sternum นะครับ หลังจากที่ทำ manual inline แล้ว เราก็ทำการวัดนะครับ ขนาดของ hard collar ตั้งแต่คางจนถึง root of neck ครับ แล้วก็นำมาทาบกับ hard collar นะครับ เพื่อปรับให้พอดีครับ หลังจากนั้นนะครับ สอด hard collar นะครับ ด้านล่างครับ ด้านบนวาดมาที่ chest นะครับ
ให้ปุ่ม
ใส่ใส่ให้ปุ่มตรงกับแนวคางนะครับ
ปุ่ม
กระชับครับครับ
จะไปนี่
หลังจากนั้นนะครับทำ head grip change ครั้งที่หนึ่งครับ
นี่กิจเชนครับ
ครับ ต่อไปทำการล็อก roll ผู้ป่วยนะครับ โดยผู้ช่วยคนที่สามจะเข้ามาช่วยครับ ผู้ช่วยคนที่สองเนี่ย ใช้มือจับที่หัวไหล่ครับ gluteal fold คนที่สามจับที่ เอ เอส เอส กับข้อพับนะครับ โดยผู้ช่วยคนที่หนึ่งจะให้สัญญาณการพลิกตัวนะครับ
หนึ่งสองคลิก
ครับ หลังจากพลิกตัวนะครับ ให้ผู้ช่วยที่สองตรวจด้านหลังนะครับ ว่ามีบาดแผลหรือมีความผิดปกติหรือไม่นะครับ จากนั้นนะครับดึงบอร์ดนะครับ มาเข้ามาชิดที่ตัวนะครับ แล้วก็มุมเอียงมุม สี่สิบห้า องศานะครับ เมื่อพร้อมให้ผู้ช่วยคนที่หนึ่งนะครับ ให้สัญญาณในการวางผู้ป่วยนะครับ
หนึ่งสองวาง
ครับเรียบร้อยครับ จากนั้นเราจะเลื่อนผู้ป่วยแนวทะแยงนะครับ โดยใช้เข่าดันบริเวณด้านบอร์ดไว้นะครับ ให้ให้ผู้ช่วยคนที่หนึ่งให้สัญญาณนะครับ โดยผู้ช่วยคนที่สองนะครับ เอามือสอดใต้รักแร้คนที่สามอยู่ระหว่างสะโพกนะครับ
หนึ่งสองเลื่อนหนึ่งสองเลื่อน
ครับ ให้อยู่แนวกลางนะครับ ของบอร์ด แล้วก็เตรียมสำหรับใส่ Head Immobilizer นะครับ จากนั้นจะทำการรัดตัวผู้ป่วยนะครับ
เฮดติดเชน
โดยการ Head Grip Change ก่อนนะครับ
เฮดติดเชน
ครับรัดตัวผู้ป่วยนะครับ รัดแนวเหนือราวนมเหนือหัวหน่าวแล้วก็เหนือต้นขานะครับ ครับ แล้วทำการผูกมือนะครับ ไม่ให้มือไปชนกับสิ่งใดนะครับ
จุดปลาย
ครับ หลังจากผูกแล้วทำ head grip change ที่สี่นะครับ เพื่อติด head immobilizer นะครับ ใส่บริเวณข้างหูให้แนบ ชิดกับคอนะครับ แล้วก็คาด สายรัดนะครับ สายรัดคางแล้วก็สายรัดเหนือหน้าผากนะครับ ครับ เป็นอันเสร็จ patient packaging ครับ